สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เช้าวันจันทร์จ้า ไปโรงเรียนกันพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มืดอึมครึมคือเก่าเนาะพี่น้องจ้า ค่ะมื้อนี้ก็อากาศข้างนอก สิบสาม องศา สิบสาม องศา มาเบิ่งสายตาปะเอกันจ้า สวัสดีจ้า มาเบิ่งกันจ้า สายตาเอมื้อนี้เนาะจ้า อันนี้มื้อนี้มันครึ้มอ่ะบ่รู้เอ่อวิดีโอเอก็เลยต้องมืดไปนำเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันมันบ่เหมาะบ่ควรที่จะเปิดไฟเนาะ เอเปิดได้อยู่ ไฟในรถแต่ว่ามันสิมันสิเฮ็ดให้อ่ารถคันที่สวนมาเขา เอ่อ เหมือนกับเหลี่ยมตาอิหยังซี้เนาะก็บ่ดีเนาะจ้ะเนาะ มาเว้าให้ฟังทำไมถึงร้องไห้ ร้องไห้เหตุผลที่ร้องไห้บ่ได้เศร้าโศกเด้พี่น้องจ๋าบ่ได้มีการเศร้าโศกอิหยังบ่ได้เสียใจอิหยังเลย ชีวิต happy มากช่วงนี้เรื่อยๆเปื่อยๆไปจ้าบ่บ่ได้เศร้าได้โศกบ่ได้เศร้าอิหยังน้ำตาก็ยังไหลอยู่ เพราะว่า เอเป็นเอ่อเป็นภูมิแพ้น้องแมวน้องแมวสุดที่รักของเอนี่ล่ะ เมื่อก่อนเขาก็ไม่ใช่สุดที่รักของเราจ้ะพี่น้องจ๋า เอ่อเดี๋ยวเล่าประวัติน้องแมวก่อน น้องแมวเฮีย Holger เนาะจ้ะ เอบ่รู้สายพันธุ์เลาแต่ว่าเลาเป็นเอ่อเป็นเอ่อเป็นเอ่อแมวขนยาวสีขนเขาสีทอง สีส้ม สีส้มสีทองคล้ายๆกับเคอร์ฟิวคล้ายๆกับเอ่อเอ่อแมวกาฟิลบ่คาฟิลไหมเออประมาณนี้ล่ะ ขนเลาสิยาวบัดตาที่นี่ การที่เพิ่นขนยาว แล้วแรกๆเอก็บ่เป็นหยังหลังๆมาเอก็เริ่มมีอาการคันคันจมูกคันหูคันตาคันหน้าคันไปหมดแล้วก็ไปหาหมอ หมอก็ให้ยามาให้ยาแพ้มาภูมิแพ้มากินก็ถูกพี่น้องถูกกับยา ถือกับยาดีมาก แต่ว่าเอบ่ได้เป็นประจำ นานๆจะเป็นทีนึง ซึ่งเอก็ทำใจได้พี่น้องจ๋านานๆเป็นทีนึง เพราะว่า การที่เฮาได้เลี้ยงเขามาแต่แรกบ่ได้เลี้ยงเขามาแต่แรกเด้ การที่เฮาได้เลี้ยงเขามา ได้สัมผัสได้ เอ่อใช้ชีวิตร่วมกัน ได้ความฮักให้มีความฮักต่อกัน ก็เลยกลายเป็นรักและหลง รักและหลงนางนะจ๊ะน้องแมว ตอนนี้ก็เอิ้นเอ่อลุงให้ชื่อเพิ่นว่า Holger <coughs> ประมาณนี้ลุงชื่อเฮเลียเนาะจ้ะลุงก็เลยให้ชื่อน้องแมวว่า Holger ซึ่งก็โอเค เอก็โอเค อยู่ไปอยู่มาเนาะจ้ะที่แรกเอาประวัติที่แรกก่อน เอ่อคล้ายๆกับเพิ่นหนีออกจากบ้านมาพี่น้องน้องแมวอ่ะเฮีย Holger แล้วหนีออกจากบ้านมาด้วยสภาพล่อแร่แบบว่าหิวโซ คือนางเป็นแมวที่เป็นเป็นแมวที่มีประวัติตอนตอนเด็กอ่ะ มีปัญหาเรื่องฟัน ตอนนี้นางบ่มีฟันเลย ตอนที่เจอกันครั้งครั้งแรกอ่ะบ่มีฟันเลย ลุงเราก็เลยไปซื้ออาหารแมวให้ ตอนแรกก็เอาเอเอาหยังให้นี่ล่ะเอาไก่เอาเนื้อไก่สับสับสับให้แล้วคือเราหิวแฮงเราก็กิน กินไปกินมาลุงก็สงสาร ลุงก็ให้กินนั่นกินนี่ คือเรามาหลบอยู่ข้างบ้าน แบบว่าหลบแบบตัวสั่นหน้าร้อนปีหนึ่งเจ็ด ปีหนึ่งเจ็ดสองพันสิบเจ็ดเพิ่นก็หนาวสั่นเอ่อลุงเอาอาหารไปให้แล้วก็กิน กินอยู่เพื่อบ้านเพื่อนบ้าน ตอนนั้นปีนั้นเอ่อลุงข้างบ้านแล้วเสียชีวิตเนาะหญ้าหน้าบ้านแล้วก็ยาวบ่มีคนเบิ่งหญ้าหญ้ายาวมากๆเฮียเราก็ไปแอบซุกอยู่ ลุงเราก็ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงแมวแหละฮ้องขอหิวนะลุงเราก็เลยไปเบิ่งเราก็เลยเอาอาหารให้เอาอาหารให้แล้วเราก็เอามาเลี้ยงอยู่เรือนตอนแรกบ่ให้เข้าบ้านดอกให้อยู่ทางนอกบัดนี้มันอากาศเริ่มเย็น ลุงเราก็สงสารเราก็ไป เอ่อ ให้เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ให้ ให้เลามาอยู่ห้องที่ลุงนั่งดื่มอะนะห้องที่มันเป็นเอ่อต้นไม้เยอะๆตรงนั้นน่ะนั่นล่ะให้ห้องนั้นน่ะให้เป็นหม้องนอนเลาให้เลานอนอยู่หั้นกลางคืนคือว่าย้าน มันแบบว่าเพิ่นโตจ่อย เพิ่นบ่กินข้าวเพิ่นบ่ได้กินข้าวโดนเนาะเพิ่นโตจ่อยบัดนี้ ผู้ใดที่จูงหมาเดินผ่านจั่งซี้ลุงเลาก็ถามว่ารู้จักบ่ไผเป็นเจ้าของแมวตัวนี้ ก็บ่มีคนรู้จัก แต่ช่วงนั้นเอก็จะเริ่มโพสต์ละโพสต์ในเฟซเอนั่นแหละ ก็จะมีเพื่อนแถวๆนั้นน่ะเป็นเพื่อนกับเอ่อกับเอในเฟซอยู่เนาะ เพิ่นก็เลยทักมาถามว่าฉันฉันเบิ่งแล้วเหมือนแมวของเอ่อคนนั้นเลยอะเพิ่นกำลังโพสต์เพิ่นก็ตามหาแมวเพิ่นอยู่ว่าซั้นบัดนี้เอเลยได้เบอร์โทรมาเอเลี้ยงเฮียมาได้เดือนหนึ่งอะแหละเอเลยได้เบอร์โทรเจ้าของเก่าเพิ่นให้ลุงโทรไปถามเขาให้เขามาเบิ่งว่ามันแมวเจ้าบ่หยังซี้นะบัดนี้ ปรากฏว่าเฮียบ่ไปนำ เขามาเบิ่ง เขาก็มาเบิ่ง แต่เฮียบ่ไปนำ เฮียบ่เว้านำเลยล่ะ เฮียบ่มองฮอดหน้าไอ้ไอ้ไอ้พ่อเจ้าของแมวอะ พ่อเขาได้มาเบิ่งอะ ลูกเขาบ่ได้ลูกเขาบ่ได้มา ผู้เป็นเจ้าของจริง ๆ คือลูก ลูกชายน้อยเลา ตอนนั้น <coughs> พ่อกับแม่เขาอะเลิกกันนะ เขาก็เลยแยกทางกันแล้วบัดนี้พ่อเฒ่านี่เลาก็เลยซื้อหมาน้อยมาเลี้ยง คิดว่าคิดว่าเฮียนี่สิบ่มักหมา เพราะว่าหมาน้อยมันก็สิอยากเล่นอยากหยอก แต่เฮียเลาอายุเยอะแล้วเลาก็สิบ่อยากเล่นนะ เลาก็สิอยากอยู่แบบว่าเงียบๆแบบอิหยังซี้นะ เทิงเพิ่นย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์มันน้อยน้อย แมวกับหมาอยู่นำกัน แล้วแมวสิเป็นแมวแบบอายุเยอะ เลาก็สิบ่อยากเล่นอยากหยอกนะ เพิ่นก็เลยเป็นแบบว่าบ่ค่อยบ่ค่อยอยากบ่ค่อยสุงสิงกับหมาตัวนั้น ก็เลยสิเป็นบ่พอใจเจ้าของหรือเปล่าก็เลยหนีออกจากบ้านมา คิดว่าหนีออกมาโดนเติบเพราะว่าเลาโทรมแรงแหมเฮียแหมจ่อยจ่อยจับเบิ่งมีแต่กระดูก ตอนนั้นชั่งเบิ่งจำบ่ได้ประมาณสามโลนี่ล่ะสามกิโลคือแมวอ่ะเป็นแมวตัวใหญ่ แล้วถ้าเหลือแต่กระดูกอ่ะ มันสิจ่อยปานใดเหลือสามกิโลบัดนี้เจ้าของเพิ่นเลยถามลุงนะว่าหมู่เจ้าโอเคบ่ล่ะคันนั่นคันแมวสิอยู่นี่จั่งซี้นะลุงก็เลยว่าก็โอเคเดะเพราะว่าลุงเลาก็ประมาณว่าเลาก็อารมณ์เหงาเหงาเลาอยากมีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วนะ เพิ่นตอนแรกลุงอะอยากได้หมา ลุงอยากได้หมา แต่ว่าบัดนี้ คือถ้าถ้าเราสิไปนั่นไปนี่เราก็สิเลี้ยงหมาบ่ได้ประมาณนี้ลุงเลาก็เลยบ่เอา แต่ลุงบ่เอาหมาก็จริง แต่ว่าพอได้เฮีย Holger มาเลาก็รักของเลาแหละ ลุงอะเลาก็รักของเลาเดะ แบบว่าไปซื้อเอ่อเขาเอิ้นหยังล่ะเอ่อกระบะกระบะห้องน้ำแหมกระบะเยี่ยวกระบะขี้ของแมวอะ เพิ่นก็ไปซื้อมาใหม่ซื้อเอ่อซื้ออิหยังล่ะ ที่มันเป็นเอ่อทรายให้แมว ให้แมวขี้จั่งซี้เลาก็ไปซื้อมาใหม่ เอเป็นคนซื้ออาหาร เออ เอก็ไปซื้ออาหารมา พอรู้แล้วว่าเพิ่นต้องอยู่กับเรา เราก็เริ่มแบบว่า อะไรดีๆก็หาให้นางจั่งซี้นะ หาให้นางใช้บัดนี้ ความน่ารักว่าติ เอ่อ ตอนเช้าพี่น้อง ตอนเช้าเพิ่นก็จะคุยกัน เอมีเอจะมีหลายคลิปอยู่ที่ว่าเพิ่นนั่งตักลุง เพิ่นต้องคุยกันแหละห้านาทีสิบนาทีอะ เพิ่นต้องมาเฟียมานั่งตักนั่งตักลุงอะ ให้ลุงนั่งยืดขาไปยาวๆไปแล้วเพิ่นก็นอนอยู่ตรงขาลุงอะ ตอนนี้น้ำหนักเฮียอยู่ประมาณห้าโลกว่าห้ากิโลกว่าก็บ่ให้เกินนี้พี่น้อง เพราะว่า เอ่อหมอว่ากำลังพอดีห้าโลกว่าๆอย่าเกินหกโล บาดนี้เฮียมาอยู่นำพวกเอได้ประมาณปีกว่าๆปีกว่าๆเจ้าของเพิ่นก็มาเบิ่งดูอยู่แรกๆนั่น บัดนี้ก็ห่างออกห่างออกบัดนี้หน้าร้อนที่ผ่านมาจ้ะหน้าร้อนที่ผ่านมาตอนนี้เฮียมาอยู่นำพวกเอสี่ปีแล้ว จากมาที่แรกตอนนั้นเพิ่นอายุแปดขวบ ตอนนี้เพิ่นสิบสอง สิบสองขวบแล้วเฮียก็ยังอยู่ดีมีแฮง แต่ว่าแรกๆตอนน่ะลุงเว้ากับเอเนาะว่าเฮาสิเลี้ยงเขาได้บ่เอก็เลยว่าก็เลี้ยงเลี้ยงไปเถาะคือสภาพตอนนั้นเอว่า บ่น่าจะเกินเดือนหนึ่งตายแท้ๆแมวตัวนี้แบบ เออเลี้ยงเลี้ยงไปเอาบุญจั่งซี้นะ บ่ตายพี่น้อง เอสันนิษฐานว่าแบบเลาจ่อยแฮงเลาบ่เป็นตารอดเลาย่างก็ปะเตาะปะแตะแบบ อารมณ์เพิ่นแบบว่า เพิ่น เอ่อเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เหมือนกับจะรอดไม่รอดน่ะประมาณเนี้ยล่ะ ก็พาไปหาหมอเดะ หาหมอฉีดยา เอายาถ่ายพยาธิให้กินฝังชิปเป็นชื่อลุง เอ่อ ให้ลุงเป็นเจ้าของฝังชิปอยู่หูจั่งซี้นะ เพราะว่าตอนนั้นก็มีกฎหมายเขาประกาศออกมาถ้าจับได้แมวสแกนเบิ่งบ่มีเจ้าของจั่งซี้นะ เขาก็สิเอาเข้าไป อาจจะเอาเขาไปทำลายหรือว่า แบบว่าเหมือนกับว่าฆ่าตัดตอนนั่นแหละพี่น้อง คือบ่ให้เขาขยายพันธุ์เยอะจนเกินไปจั่งซี้นะ เพราะว่าบางบางบางเทื่อก็จะมีแมวพวกจรจัดแบบว่าบ่มีบ้านอยู่ แล้วก็ไปหาซอกขยะซอกหยังจั่งซี้เขาเจ้าบ่ต้องการให้พลเมืองแมวเยอะเกินไปนะ เขาก็สิมีการควบคุมนะ ถ้าบ้านใดมีแมว แล้วก็พยายามให้เอาไป ให้ไปเอ่อเฮ็ดชื่อไว้แหม อันของลุงเอนี่ เอ่อเฮีย Holger นี่ไปฝังชิปจ้ะอยู่หูเนาะจ้ะก็สิมีแบบชื่อชื่อพ่อเพิ่นอยู่หูชื่อลุงอยู่หูนะตอนนี้นะ บัดนี้อยู่ไปอยู่มาพี่น้อง สองปีที่แล้ว ประมาณสองปีที่แล้ว ก็สิมีแมวสาวมา มาติดลุง มาติดเฮียแหม มาติดพ่อพ่อใหญ่อยู่เรือน มาติดอั่นเฮียอยู่เรือนแหม เฮียนี่คือเฮียบ่มีจูแล้วเดะเฮียนี่คือ เขาทำหมันมาแต่น้อยแล้ว เขาบ่มีแล้วไอ้ไอ้อิหยัง อารมณ์เขาน่ะ คือสิบ่มีแล้วล่ะบัดตาทีนี้แต่ว่าก็มีแมวสาวอะมาติดเพิ่น มาอยู่มากินอยู่เรือนนำเลยพี่น้องจ๋า มาอยู่มากินมา นอนมาเฝ้าเฮียอยู่นั่นน่ะ มาที่แรกก็บ่มีบ่มี number เดะตอนนั้นลุงอะเอาเอาเฮียไปฝังชิปแล้ว ก็เลยคุยกันกับลุงเอ๊ลุงแมวไผนี่ฮึ บ่มีเบอร์อยู่หูเลยบ่บ่มีบ่มีจับเบิ่งมันสิบ่มีเอ่อเขาเอิ้นหยังล่ะบ่มีชิปแหม บัดนี้ผ่านไประยะหนึ่งเริ่มมีชิปพี่น้อง เอ้ยเริ่มมีอันเขาเอิ้นหยังล่ะ number อยู่หูเป็นเป็น tattoo เป็นเลข tattoo เลยอยู่หูเพิ่นเพอแมวเลาโตสีขาว หูเลาก็ใส่ตรงหูเลาพอดีเลย มาที่แรกก็มาข้างเดียว มาข้างเดียวเอก็ว่าเอ้านี่มีเจ้าของเนี่ยเนี่ยเพิ่นเอ่อมี tattoo มาแล้ว หายไปอีกระยะหนึ่งมาเป็นสองหู คือเขาต้องให้มีสองหูพี่น้อง สองหูเอ่อ number น่ะ ก็คือเขาก็จับไปเฮ็ดนั่นแหละ แต่ว่าเอบ่รู้ว่าไผเป็นเจ้าของแมวตัวนี้นะ อยู่ไปอยู่มาเอก็จักสิเอิ้นเลาว่าจั่งใดเลยเอิ้นเลาว่า Heidi พอเอิ้นเลา Heidi แล้ว เลาก็อยู่กินนำลุง เอ่อ กับพ่อใหญ่เลย อยู่กินกับ เอ่อ เฮียเลย อยู่กินกับเฮียมาตลอด หายไปอาจจะหายไปสักชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็อยู่บ้านนำเฮียเลยแหม อยู่ อยู่จนเป็น เอ่อ เป็นที่รักของกันและกันอยู่บ้านนั่นแหละ ก็เลยแบบว่า เออ มี Holger กับ Heide จ้ะ ตอนนี้ก็คือ ก็ฮักทั้งสองเนาะจ้ะเนาะ แล้วบัดนี้สิเว้าสู่ฟัง เจ้าของเก่าพี่น้อง เจ้าของเก่าเพิ่น เอ่อ แม่ แม่ของเด็กน้อยนะ ที่เป็นเจ้าของเฮียนะ เจ้าของเก่าเฮีย เอ่อ เพิ่นเป็นคนเด เอ่อ เป็น เพิ่นเป็นคนเยอรมัน แล้วบัดนี้เพิ่นน่ะจะข้ามฝั่งอยู่บ้านเราตลอดนั่นแหละ หน้าร้อนที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยจ้ะ เอจำบ่ได้ว่าเดือนใด เพราะเอบ่ได้อยู่นำ ลุงเว้าให้ฟัง แม่เพิ่นลงรถบัสมาหน้าบ้านเอมันจะเป็นป้ายรถเมล์นะ ลงรถบัสมากับเด็กน้อย เด็กน้อยก็ใหญ่เป็นบ่าวน้อยแล้วล่ะ สิบ สิบกว่าขวบแล้วล่ะ ลงรถบัสมาก็มาถามว่า จำชื่อได้เด้ว่า Holger เด้ เพิ่นก็เอิ้น Holger เพราะว่าพวกเอก็บอกว่า เออ พวกเอตั้งชื่อให้เลาเด้อ ชื่อ Holger เพิ่นก็มาถามว่า Holger ยังมีชีวิตอยู่บ่ ลุงก็เลยว่า มี ลุงก็ยิ้ม มีมีเข้ามาเข้ามา มาเบิ่งมาคุย บัดนี้ช่วงนั้นเฮียก็บ่ค่อยหนีไปไสเดะ เฮียก็จะชอบอยู่บ้าน เพราะว่าเพิ่นมีที่รักเนาะ ที่รักเพิ่นก็จะเป็นคนดูแลบริเวณ เวลาเหี่ยวเวลาหยังจั่งซี้ ที่รักเพิ่นก็จะไปเหี่ยวนำต้นไม้ เฮียก็ไปเหี่ยวทับไว้จั่งซี้นะ อั่น อาณาบริเวณเขตเพิ่นบ้านเพิ่นจั่งซี้นะ บัดนี้ เอ่อ เพิ่นก็เข้ามาเบิ่ง เพิ่นก็เข้ามา say hello ลุงก็เลยเว้าให้เอฟัง พอเอไป เอน่าจะไปเฮ็ดงานน่ะ เอกลับมาลุงก็ว่า อุ๊ย เจ้าของ เอ่อ เก่า Holger เขามา say hello เขามา อั่น เขามา เขามาเบิ่งว่า อั่น Holger ยังอยู่ดีสำบายบ่จั่งซี้นะ ก็เลยเป็นความน่ารักเนาะพี่น้องเนาะ ก็นั่นล่ะ เอก็ดีใจเดะว่า เออ เนาะ เพิ่นก็ยังคิดฮอด เอ่อ แมวเพิ่นนะ เพิ่นบ่ได้ปะได้ถิ้มเลย เพิ่นว่าสมัย เอ่อ Holger เป็นน้อยน้อยเป็น baby น่ะ เพิ่นเอาเข้าไปนอนนำ เพิ่นเอาเข้าไปนอนนำ เพราะว่าแต่กี้บ้านเขาเจ้าเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ บ้านหลังใหญ่ แล้วบัดนี้ แล้วเพิ่นเลี้ยงแบบว่าเพิ่นเลี้ยงให้ อั่น แมวนอนนำแหม แต่ว่าบัดนี้พวกเอบ่สามารถเอาเฮียขึ้นไปนอนนำได้ เพราะว่าเฮียเลาชอบออกข้างนอก อั่น เพิ่นว่าแต่ก่อนเลาบ่ออกข้างนอกเดะเฮีย เลาอยู่แต่ในบ้าน การที่ว่าแมวอยู่แต่ในบ้านแมวมันสิบ่มีบักเห็บเนาะพี่น้อง บ่มีบักเห็บบ่มีหมัด บัดนี้พอเพิ่นออกข้างนอกเพิ่นก็มีเห็บมีหมัดตั่วบัดนี้ เราก็เบิ่งยากบางเทื่อเพิ่นออกไปเรา แล้วเข้ามาเราบ่ได้เบิ่ง <coughs> ก็เลยให้เขามาฮอดแค่ในครัว จากเอ่อ จากจากเดินเข้ามาผ่านห้องที่ลุงนั่งดื่ม ผ่านห้องซักผ้าแล้วก็เข้ามาในครัวแค่นั้นจ้าบ่ให้ขึ้นข้างบนเลย เคยให้ขึ้นอยู่โดนๆก็จะปล่อยขึ้นไป แต่ว่าเอต้องหาก่อน ว่ามีเห็บมีหมัดมีหยังบ่เอต้องแปรงขนให้ก่อนจั่งซี้นะบางเทื่อเอก็บ่มีเวลาสิบริการเพิ่นปานนั้นนะก็เลยแบบว่า อ่ะให้แค่นี้ล่ะมื้อใด มื้อใดอยากให้เพิ่นเอ่อเลยขึ้นไปก็ต้องเช็คเพิ่นดีๆจั่งซี้นะเพราะว่าบ่เช็คบ่ได้พี่น้องบ้านเอส่วนมากแล้วเอ่อ เอ่อห้องจากห้องครัวเข้าไปมันจะเป็นพรม ห้องนั่งเล่นเป็นพรมห้องนั่งเล่นใหญ่เป็นพรมห้องนอนเป็นพรมกระไดขึ้นไปก็เป็นพรมห้องข้างบนชั้นหนึ่งนั่นชั้นเอ่อถ้าบ้านเฮาเกินชั้นสองนั่นก็เป็นพรมเพราะฉะนั้น คือว่าสิปล่อยเลาขึ้นไปนี่ต้องเช็คเลาก่อนจั่งซี้นะ ถ้าซั้นบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามีบักเห็บมีหยังจั่งซี้ก็แล้วลุงก็แพ้ เคยถูกกัดแล้วเปื่อยจั่งซี้นะก็คือเบิ่งกันระวังกันสุดยอด นี่ล่ะจ้าชีวิตเอ่อของเฮีย Holger เนาะจ้าเนาะประวัติย่อๆของเราเนาะคือตอนนี้เฮียอายุสิบสองปี แล้วก็มีแฟนชื่อ Heide Heide ก็ดูแลลุงแล้วก็ดูแลบ้านดีขนาดจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้าเอกก็ใกล้ฮอดโรงเรียนแล้วมาเว้าเรื่องแมวเด้อมื้อนี้ตอนนี้ก็กินยาภูมิแพ้เอาพี่น้องมื้อนี้ไข้แน่ตาตีขึ้นมาจักหน่อยมื้อวานนี่ตาตูบเลยจ้า ตาตูบบ่ได้เฮ็ดคลิปเพราะว่าตาตูบเพราะว่าตูบสองข้างเลยแหมพี่น้องขี้ตาออกพู้นแล้วบ่แม่นธรรมดาจ้า นี่แหละจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เปไปโดนๆในเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า